สวัสดีครับสวัสดีครับผมก็ ขอโทษทีที่หายไป นานมาก สี่ เดือนได้มั้ง นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเหตุผลที่ไม่สอนฟรีรันนิ่งมาตั้งนานคือติดเกมก็ตามนั้นแหละครับ โอเคก็ วันนี้จะมาสอน Precision Side Vault นะครับผม มันคืออะไร เรามาดูกันเลยดีกว่า เมื่อกี้ก็เป็นตัวอย่างของท่า Precision Side Vault นะครับผม ก็หลายคนอาจจะเห็นคลิปสอนเอ่อการทำ Side vault ของผมแล้วก็คลิปแรกเลยของการสอน Freerunning นะครับผมสำหรับใครก่อนที่จะทำท่านี้นะครับผมก็แนะนำให้ไปดูท่า Side vault ก่อน ไปดูเป็นพื้นฐานก่อนนะครับผมเพราะว่าต้องมีพื้นฐานท่า Side vault ก่อนถึงจะทำท่า Precision Side vault ได้ นะครับ ก็มาอธิบายกันก่อนว่า Precision Side vault แปลว่าอะไร มันคืออะไรอะนะ Precision แปลว่าความแม่นยำอ่ะ Precision Side vault คือการ Side vault แบบ คือ เราจะเล็งเป้าหมายว่าตอน side vault ไปจะไปลงที่ไหน ซึ่งเหมาะกับการทำ side vault ลงจากที่สูงแบบลงไป side vault ลงไปขั้นบันไดลงไป จุดแคบๆอะไรเงี้ยเออ เขาเรียกว่า Precision Side vault นะครับผมเป็นการ side vault แล้วก็ล็อกเป้าหมายเอาไว้ว่าจะลงตรงนี้ วิธีการทำ Precision Side vault ก็ไม่ยากครับผมก็ วิธีการ training ท่าไอ้ Precision เนี่ยผมสอนไปใน Stride to Stride แล้วในคลิป part ที่เท่าไหร่วะจำไม่ได้เหมือนกันในสอนทำ Stride to Stride ทีนี้ของมันคือการที่เราแบบ เรายังไม่ต้องโดดจริงเว้ย เราลองฝึกกับพื้นก่อน ลองโดดฟึบลอง ฝึกความแม่นยำในการเล็งของเราก่อน ลองโดดไป ข้ามจากบล็อกนี้ไปอีกบล็อกที่เราเล็งเอาไว้ แบบท่า Stride to Stride ที่ผมสอนไว้ ลองย้อนไปดูกันได้นะครับ เราดูวิธีการ training การฝึกทำ precision ดีกว่า ฝึกเป็นการฝึกความแม่นยำให้เรานะผม ซึ่งสำหรับที่ฝึกอาจจะหาพื้นที่แบบมันมีช่องเว้นหรือว่าเป็น พื้นปูเรียบๆก็ได้ไม่ต้องพื้นแบบนี้เป็นพื้นปูเรียบๆแล้วมีแบบเป็นตารางตารางนะเออให้เราเล็งได้ นะครับผมก็มาเดี๋ยวทำให้ดูกัน นะเดี๋ยวผมจะโดดไปตรงขอบนู่นนะ ก็เล็งเลยแล้วก็จะโดดไงก็ได้ โดด สองขาพร้อมกันหรือว่าไปทีละข้างก็ได้นะครับผมเอาที่สบายใจที่ถนัดเลย นะครับ เฮ้ยเชี่ย อ่ะ ให้เหยียบตรงที่เราเล็งไว้นะ ถ้าเกิดไม่เหยียบตรงที่เราเล็งแบบ สลิปหรือว่าเลยนี่ถือว่ายังไม่ผ่านนะ ถือว่ายังไม่ใช่ precision ไม่เกินไม่เลยนะ ก็เดี๋ยวโดดให้ดูใหม่ อันนี้สองขาแล้วกัน เดี๋ยวไปเหยียบตรงนู้นนะที่เดิม อ่ะ อย่างนี้ครับผม ไม่เกินไม่เลย เนี่ยเป็นการฝึกทำ precision ฝึกความแม่นยำให้กับเรานะครับผม ลองไปฝึกกันดูก่อนที่จะทำท่านี้ มันจะได้ ง่ายขึ้น จะได้ easy นะครับผม มาเรามาดูกันดีกว่าว่า precision side vault มันทำยังไง อันดับแรกท่า side vault นี่คือรู้กันอยู่แล้วใช่ป่ะ basic อ่ะ ท่า side vault ก็จับสิ่งกีดขวาง แล้วก็ถีบตัวโดดไปด้านข้าง ใช่ไหมอ่ะ การทำ precision side vault มันจะเป็นประมาณนี้นะครับผม คือสมมตินี่มีขั้นบันไดอยู่ อ่ะ ผมเล็ง เดี๋ยวผมจะลงขั้นที่เออนับจากด้านบนนะหนึ่งสองสามสี่นะครับผม ผมเล็งขั้นที่สี่ไว้ อ่ะ ซึ่งพื้นที่มันแคบมาก ถ้าเกิดสำหรับคนที่ ทำท่านี้ไม่เป็นแล้วลองมาทำอาจจะ ลื่นเอ่อสลิปล้มได้นะครับ ถ้าเหยียบไม่ตรงจุดแบบไปเหยียบขอบอะไรอย่างนี้ เพราะงั้นเราต้องเล็งครับผมจินตนาการว่า เออเดี๋ยวจะลงตรง บันไดขั้นนี้นะ คิดภาพเลยว่า เออเดี๋ยวจะ โดดฟึบอ่ะเอาเท้าข้างหนึ่งเหยียบก่อนแล้วก็อีกข้างเหยียบตาม จะประมาณนี้นะครับผมไปทำให้ดูเลยดีกว่า ฟึบชะ อ่ะประมาณนี้นะฮะก็ โดดมา ฟึบ เหยียบตรงจุดที่เราเล็งเอาไว้ จะทีละข้างแล้วก็อีกข้างลงก็ได้หรือว่าแบบผมเลยสองข้างลงพร้อมกันนะครับผม แล้วก็ตอนลงเนี่ยอย่าลืมเกร็งขาเราต้องทำฐานให้มัน ถ้าเกิดฐานไม่มั่นลงอาจจะมีเซนะมีขาอ่อนล้มได้นะครับผมก็ ตอนลงก็ต้องเกร็งขานิดนึงนะครับ คือถ้า Precision Side Vault ก็ประมาณนี้แหละครับผมคือก็ไม่รู้จะสอนอะไรมากถ้ามันมีแค่นี้แหละ แล้วก็เออสำหรับใครที่ยังกลัวนี่แถมหน่อยสำหรับคนที่ยังกลัวไม่กล้าทำก็แนะนำให้ลองจาก เอ่อลงไม่ต้องสูงมากจาก เราลองลงจากขั้นแรกก็ได้สมมติทำตรงบันไดนะก็ลงจากขั้นแรกลงมาขั้นสอง ไล่ไปเรื่อยค่อยๆทำไม่ต้องรีบผมไปทีละ step ไม่ต้องรีบร้อนนะฮะไม่ต้อง hurry นะครับผม นั่นก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนทำเอ่อ dive roll ผมรู้เลยมีหลายคนรอท่านี้อยู่เห็น request มากันเยอะมาก โอเคก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ